สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นำเหรียญ หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะคะ หรือพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะคะ เกจิชื่อดังแห่งเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ เนี่ยค่ะ เหรียญนี้เป็นเหรียญปี2536นะคะ เหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็น รูปหลวงพ่อนะคะ ด้านหลัง เป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นยันนะคะ แล้วก็ ปีพ.ศ. 2536ค่ะ นี่ค่ะ เหรียญสวยๆเลยค่ะ นี่ ค่ะ เหรียญรุ่นแรกหาไม่ได้แล้วนะคะ หายากแล้ว นี่ เหรียญรุ่นนี้ก็ใช้แทนกันได้ค่ะ นะคะ เห็นกันชัดๆไหมคะ สวยมากค่ะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ เหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันค่ะ งามค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ